สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เรากำลังจะไปดานังประเทศเวียดนามค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปเช็คอินก่อนนะคะ ตอนนี้เรารอ drop กระเป๋าค่ะ เราเช็คเช็คอินที่เครื่องเครื่องเช็คอินอัตโนมัติไปแล้ว ตรงนี้จะซื้อของเป็นดิวตี้ฟรีนะคะ เรากำลังจะไป gate ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Miracle Lounge ค่ะ แวะเติมพลังนิดนึงก่อนออกเดินทาง จริงก็มีอาหารมากมายตรงนู้นถึงสนามบินดานังแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินนะคะ แล้วก็ขึ้น Grab ไปที่ hoian ค่ะ ถ้าถ้าเพื่อนๆไม่มีซิมการ์ดนะคะ ก็สามารถซื้อที่นี่ได้ค่ะ เราแลกเงินเสร็จแล้วค่ะ เราแลกเงินร้านนี้ แต่ก็มีหลายร้านนะถึง hoian แล้วค่ะ วันนี้เราจะพักที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ซินเจ้าเรามาดูห้องกันค่ะ นี่ห้องน้ำ นี่ โอเค ด้านนอก ฝนตกนิดหน่อยค่ะ เรากำลังจะออกไปกินข้าวค่ะ แต่ฝนตกค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปร้านใกล้ๆอะค่ะ โรงแรมนี้มีจักรยานให้ปั่นฟรีค่ะ เรามาทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ เราสั่งอะไรนั้น เดี๋ยวนะ อ่า เราสั่งเป็นนี้ค่ะ นี้นะ แล้วก็ นี้ แล้วก็ นี้ค่ะ โอเค อาหารเขาก็มีหลากหลายนะ อืม โอเค เดี๋ยวเรารออาหารค่ะ บรรยากาศในร้านค่ะ เฝอเนื้อค่ะ กล่อมเก่อ hoian ค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อืม อ่า
ไก่สเต็ก
ไก่สเต็กค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่าค่าอาหารทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น ดองค่ะ อร่อยมาก ดูสิ หมดเลย เรามาแวะที่ร้าน Window Ice Cream นะคะ เป็นไอศครีมโฮมเมดนะ นี่ โอเค ไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ มิ้นท์ช็อกโกแลตชิพค่ะ ร้านมิสเตอร์เวียดนะคะ เป็นร้านกาแฟ ขายกาแฟ ร้านบะหมี่ ร้านบะหมี่ฟง ที่ hoian ปิดชั่วคราวค่ะ เราสั่ง Orange Lemon Grass Peach Tea ค่ะ แล้วก็มานั่งชมวิว เครื่องดื่มที่สั่งมานะคะ ทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ดองค่ะ กาแฟเกลือค่ะ อื Peach lemongrass tea ค่ะ <laughs> จำชื่อเมนูไม่ได้ขออภัยค่ะ มาเดินเล่นยามค่ำคืนค่ะ ตอนนี้แกะสลักไม้ เวลาเดินเล่นก็ระวังรถมอเตอร์ไซค์จักรยานด้วยนะคะ มีร้านเสื้อขายหลายอย่าง กระเป๋า
ก็มาเป็นกรุ๊ป
อืม
กรุ๊ปก็นั่งเรือ
ใช่ เราลงเรืออีกครั้งค่ะ จากครั้งที่แล้วนะ แล้วเราก็มาลงเรือ รอบนี้เราก็มาลงเรืออีก แต่ว่าลงเรือรอบนี้เนี่ย ก็จะน้ำขึ้นนะคะ ดูวิวสองข้างทาง ตรงนี้จะเป็นฝั่งไนท์บาซ่านะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งเมืองเก่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซากุระรีสอร์ทค่ะ โอเค ไวท์โรสค่ะ แหนมเนืองค่ะ ผัดผักค่ะ เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ แวะซื้อบันหมี่ค่ะ โอ้ น่ากิน ได้แล้วค่ะ บันหมี่ น่ากินมากๆเลย Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอาหารเช้ากินค่ะ เงียบนะช่วงเช้าฝนยังไม่ตกค่ะ เหมาะกับการเดินเล่นค่ะ อากาศเย็นๆ ไปกันเลย ย่านเมืองเก่าค่ะ ยามเช้า สะพานญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะคะ พามาพามาดูใกล้ๆค่ะ โอ้ตอนนี้อยู่ที่ร้านมาดามคันค่ะ ก็เป็นอีกร้านที่แนะนำนะคะ บั๋นหมี่ โอ้ เห็นแล้วก็หิวค่ะ เราสั่งมิกนะคะ Pork and Ham กับบาร์บีคิวนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปกินที่โรงแรมค่ะ อาหารเช้าของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไฟโผคอฟฟี่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ ร้านนี้ก็จะมีเอ่อกาแฟนะคะ ไปทำที่บ้านได้ มีเค้กด้วยนะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ว้าว สวย มาแล้วค่ะ ที่เราสั่งนะ นี่ อันนี้กาแฟมะพร้าว ร้านมอสค่ะ thank you ได้แล้วค่ะ
เอาเก็บไว้อ่ะเอาเก็บเก็บนี่ไว้
มอส อืม herb herb ค่ะ <laughs> สดชื่นค่ะ ตอนนี้เราอยากจะนั่งรถชม ชมเมืองค่ะ แต่ว่าก็จะไปหลายที่นะ เรา อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ค่ะ โอเค Let's go
The Thu Bồn River.
อ๋อ river แม่น้ำ อืม อ๋อ แม่น้ำทูโบนค่ะ ที่นี่เป็นบ้านนะคะ ที่มีอายุ ราวๆ สองร้อยห้าสิบ ปี
Just symbol hoian, happy life.
Silver
Symbol hoian.
อ๋อ
Yes. You try uh, try on.
ถึงทะเลแล้วค่ะ นี่ โอ้ โอ้ คลื่นแรงมากเลยอะค่ะ อ๋อ ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ ดานังนะคะ ตลาดค่ะ มาเดินตลาดนิดหน่อยค่ะ ข้างในก็จะมีของที่ระลึกขายนะ อืม อ๋อ ผักผลไม้ อ๋อ ไม่ใช่ผลไม้ ผัก ผัก ขอโทษ มีผักนะคะ ต่างๆ อ่า ผลไม้ มีมอเตอร์ไซค์เยอะ <laughs> อ๋อ เดินชมตลาดนิดหน่อยค่ะ เราจะไปร้านอาหาร ถึงร้านอาหารแล้วค่ะ The Noodle House ที่นี่ก็จะมีเฝอนะ บุ๋น อันนี้ไม่ไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่ทราบ แต่เราออเดอร์เป็นเกาเหลา นะคะ ออเดอร์ตรงนี้ไป กะ นี้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรารออาหารนะคะ วิวด้านนอกของร้านอาหารค่ะ เกาเหลาค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของ hoian มีเส้น หมู กระเทียมเจียว อ๋อ ข้าวเกรียบเหรอ หรืออะไร ไม่แน่ใจ อ่า น่ากินค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้แวะพักค่ะ ดูเมนูค่ะ บรรยากาศ ร้านค่ะ กาแฟเกลือค่ะ นี้เป็น ชาพีช นะอืม ใส่ อะไรอ่ะ น่าจะเงาะหรือลิ้นจี่นี่แหละค่ะ นี่พามาเดินเล่นตรงนี้ ตอนนี้ลมเย็นๆค่ะ นี่ ตอนนี้เรามาร้านอาหารไทยค่ะ โอเค บรรยากาศร้านค่ะ เราสั่งลาบหมูค่ะ อ่ะ หมูแดดเดียว ทอดมันปลาค่ะ อืม น่ากินจัง หิว หิวแล้ว <laughs> หมูแดดเดียวค่ะ ทอดมันปลาค่ะ ลาบหมูค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ การกินวันนี้ยังไม่จบค่ะ เราอยู่ที่ร้านฟิน Coffee and Restaurant ค่ะ ดูบรรยากาศในร้าน นี่ เราสั่งเป็น Coconut Egg Coffee ค่ะ Peach Orange Lemon Grass Tea เดี๋ยวเรามาดูเค้กนะคะ มาแล้วค่ะ กาแฟไข่ แล้วนี่ก็ แอปเปิลพายอืม น่ากินค่ะ ชาขิงค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ Peach Orange Lemon Grass Tea ค่ะ ตอนนี้เราจะข้ามไปที่ฝั่ง Night Market ค่ะ วันนี้คือครื้นมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตก เมื่อวานนี้ฝนตก ตกตกหยุดหยุดค่ะ อ่า ก็มีคนรอคิวที่จะลงเรือนะคะ ตรงนี้ก็หนึ่งหมื่นดองนะคะสำหรับถ่ายรูปนะ สตรีทฟู้ด อ๋อ มีคนจะเยอะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ท้องฟ้าหลัว นิดหน่อยนะคะ อากาศก็เย็นๆ เรากำลังจะไป ร้านอาหารค่ะ No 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 <laughs> อ่ะอย่านะ ตอนนี้ซื้อบั่นหมี่ที่ร้านคุณลุงนะคะ คุณลุงกำลังทำ เราซื้อกาแฟนะคะที่นี่ ได้แล้วค่ะ กาแฟมะพร้าว แล้วก็อันนี้เป็น Salt Milk Tea ค่ะ ได้แล้วค่ะ บั่นหมี่ไก่นะคะ ลุงน่ารักมากเลยอ่ะ ลุงแบบ เดินมาเสิร์ฟถึงร้านกาแฟเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง ก่ำเอิง เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูเต็มๆ นี่ค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังออกจาก hoian ค่ะ กำลังไป Coconut Boat ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปลงเรือกระด้งนะคะ ตอนนี้ลงเรือแล้วค่ะ โอ้บรรยากาศตอนเช้าก็ มีนักท่องเที่ยวมากัน เยอะอยู่นะ เริ่มเริ่มทยอยกันมาค่ะ
Coconut.
อืม
เขาเป็นจังหวัดใช่ไหม อืม
You à đây, sông Thu Bồn.
อืมอืม อืม เออ บ้านเรา บ้านเราได้ทำ เออลึกแล้วเนี่ยลึก
มะพร้าวนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่
โอ้โห
ครื้นเครงค่ะครื้นเครงคลึกครื้นคลึกครื้น นะคะ เย้ เย้
เก่งเนี่ย นั่นโคโคนัท
ตอนนี้รู้สึกว่า ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ แดดเผาขามากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทาครีมกันแดดมาเยอะๆนะคะ โอ เค
Cởi phan nha, cởi phan.
ที่ใหม่ของเราอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ